เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่เจ็ดเรื่องพระนันทเถระ เอตทัคคะในทางผู้สำรวมอินทรีย์ พระนันทสากยะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระนานาง เป็นพุทธานุชาร่วมพระบิดาเดียวกัน เมื่ออยู่ในพระครรภ์พระมารดา บรรดาพระประยุรญาติปรารถนาจะได้เห็น ต่างก็มีความปีติยินดีร่าเริงบันเทิงใจ เมื่อประสูติออกมาจึงขนานนามว่านันทกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชาบำเพ็ญเพียรได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณแล้วเสด็จโปรดพระประยุรญาติณพระนครกบิลพัสและในวันที่สี่แห่งการเสด็จโปรดพระประยุรญาตินั้นพระบรมศาสดาทรงรับอาราธนาเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในนิวาสถานแห่งนันทกุมารเนื่องในการอาวหมงคลอภิเษกสมรสระหว่างนันทกุมารกับนางชนบทกัลยาณี ครั้นเสร็จภัตกิจแล้วพระพุทธองค์ประทานบาตรส่งให้นันทกุมารถือไว้ตรัสมงคลคาถาแก่พระประยุรญาติในสมาคมนั้นโดยสมควรแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะ เสด็จลงจากนิวาสถานโดยไม่ได้รับบาตรคืนจากนันทกุมาร ส่วนนันทะเองก็ไม่กล้ากราบทูลเตือนให้พระองค์รับบาตรคืน ด้วยความเคารพในพระเชษฐาเป็นอย่างยิ่ง ได้แต่ถือบาตรตามเสด็จลงมาโดยไม่ได้ตรัสอะไรได้แต่นึกอยู่ในใจว่า พระองค์คงจะรับบาตรคืนเมื่อถึงพื้นล่าง เมื่อพระองค์ไม่ทรงรับบาตรก็คิดต่อไปว่าเมื่อถึงหน้าพระลานก็คงจะรับบาตรแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงรับจึงดำริต่อไปว่า เมื่อเสด็จถึงประตูพระราชวัง ก็คงจะรับ ครั้นเห็นว่าไม่ทรงรับก็ถือบาตรตามเสด็จไปเรื่อยๆแล้วก็ดำริอยู่ในใจว่า ถึงตรงนั้นก็คงทรงจะรับถึงตรงนี้ก็คงทรงจะรับแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงรับบาตรคืนเลย ส่วนนางชนบทกัลยาณีไม่ได้ทราบจากนางสนมว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพานันทกุมารไปด้วยก็ตกพระทัย รีบเสด็จตามไปโดยเร็วแล้วร้องทูลสั่งว่าข้าแต่พระลูกเจ้าขอพระองค์รีบเสด็จกลับโดยด่วน นันทราชกุมารได้สดับเสียงของพระนางแล้วประหนึ่งว่าเสียงนั้นเข้าไปขวางอยู่ในดวงหฤทัย ให้รู้สึกปั่นป่วนอยากจะหวนกลับแต่ก็กลับไม่ได้ ด้วยมีความเคารพในพระบรมศาสดาเป็นอย่างมาก ต้องทนฝืนพระทัยถือบาตรตามเสด็จจนถึงนิโครธาราม เมื่อเสด็จถึงพระคันธกุฎีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับบาตรคืนแล้วตรัสแก่นันทกุมารว่านันทะเธอจงบรรพชาเถิด สำหรับนันทกุมารนั้นเรื่องการบวชไม่มีอยู่ในความคิดเลยแม้สักนิดหนึ่ง ภายในดวงจิตคิดคำนึงถึงแต่ถ้อยคำ และพระพักของนางชนบทกัลยาณีที่มาร้องสั่งเตือนให้รีบเสด็จกลับ แต่เพราะความเคารพยำเกรงในพระเชษฐาเป็นยิ่งนักไม่สามารถจะขัดพระบัญชาได้จึงจำใจรับพระพุทธฎีกาบวชในวันนั้น พระนันทะนับตั้งแต่บวชแล้วในดวงจิตคิดคำนึงถึงแต่นางชนบทกัลยาณีเจ้าสาวของตนที่เพิ่งจะแต่งงานกันแล้วก็จำต้องพรากจากกันด้วยความเคารพในพระศาสดาไม่มีแจใจที่จะประพฤติพรตพรหมจรรย์มีแต่ความกระสันที่จะลาสิกขาอยู่ตลอดเวลาไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรก็ได้แต่เล่าความในใจนั้นให้เพื่อนสหธมิกด้วยกันฟัง พระบรมศาสดาทรงทราบความจึงทรงพาพระนันทะเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้พระนันทะได้เห็นสตรีที่มีรูปต่างๆกันตั้งต้นแต่ให้เห็นสิ่งที่เป็นอัปลักษณ์ที่สุดโดยให้ได้เห็นนางลิงที่หูแหว่งจมูกโหว่และหางขาดนั่งอยู่บนตอไม้ที่ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกจนกระทั่งให้ได้เห็นนางเทพอัปสรบนสวรรค์ชั้นต่างๆที่สวยโสภายิ่งนักจนหาที่สุดมิได้ทำให้เกิดความกระสันอยากจะได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นมาเป็นคู่ครอง พระบรมศาสดาทรงทราบวาระจิตของท่านจึงตรัสถามว่านันทะเธอมีความเห็นอย่างไร ระหว่างนางเทพอัปสรเหล่านี้กับนางชนบทกัลยาณีเจ้าสาวของเธอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เห็นว่านางชนบทกัลยาณีนั้นเปรียบเสมือนนางลิงที่นั่งอยู่บนตอไม้จะนำมาเทียบเปรียบกับนางเทพอัปสรเหล่านี้ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงรับรองว่าถ้าเธอตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์แล้วเธอก็จะได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นตามความต้องการ ตั้งแต่นั้นมาพระนันทะก็ได้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรตามที่พระบรมศาสดาทรงรับรองไว้ เพื่อนภิกษุทั้งหลายทราบความแล้วต่างก็พากันพูดจาเยาะเย้ยว่าพระนันทะบวชเพราะรับจ้างบ้างพระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรบ้าง จนทำให้พระนันทะเกิดความละอายใจไม่กล้าเข้าสมาคมกับเพื่อนพระภิกษุด้วยกันและเกิดความคิดขึ้นว่า ความรักไม่มีที่สิ้นสุดความรักทำให้เกิดความทุกข์และความเศร้าโศกเสียใจไม่มีที่สิ้นสุด อันหนึ่ง สตรีที่มีความงามก็ไม่มีที่สิ้นสุด คนใหม่ย่อมดูงามกว่าคนเก่าคนนั้นก็ดูสวยดีแต่คนนี้ก็งามกว่าจึงเป็นสิ่งที่หาที่สุดมิได้ท่านจึงตัดสินใจปลีกตัวออกจากหมู่ภิกษุตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์อุตสาหะเจริญสมาธิกรรมฐาน ตั้งจิตไว้โดยไม่ประมาทไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล เป็นพระขีณาสพในพระพุทธศาสนาจากนั้นท่านก็ได้กลับมากราบทูลพระบรมศาสดาให้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจิตอันใดที่พระองค์ทรงพระมหากรุณาจะช่วยสงเคราะห์ให้ได้นางฟ้านั้นจิตอันนั้นข้าพระองค์เปลื้องปลดจนหมดสิ้นสมประสงค์แล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสอนุโมทนาและตรัสธรรมกถาว่า อันเปลือกตมคือกามคุณและเสี้ยนหนามคือกองกิเลสอันบุคคลใดกำจัดทำลายได้แล้วบุคคลนั้นชื่อว่ามีใจไม่หวั่นไหว ในสุขและทุกข์ทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนภิกษุถามท่านว่าเมื่อก่อนนี้ท่านพูดว่ามีจิตปรารถนาจะสึกมาบัดนี้ท่านยังปรารถนาอย่างนั้นอยู่หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่มีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่อีกแล้ว ภิกษุทั้งหลายพากันติเตียนแล้วไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระนันทะพูดไม่เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อก่อนนี้อัตภาพของพระนันทะเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคายังไม่ดี ฝนตกลงมาย่อมรั่วรดได้ แต่บัดนี้เธอได้ทำกิจแห่งบรรพชิตแล้วจึงเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาดีแล้วฝนตกลงมาย่อมไม่อาจรั่วรดได้ฉันใด จิตที่บุคคลเจริญสมาธิภาวนาดีแล้วกิเลสราคะทั้งหลายย่อมย่ำยีไม่ได้ฉันนั้น พระนันทเถระเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ทั้งหกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มิให้ยินดียินร้ายเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ระวังไม่ให้กิเลสครอบงำใจในเวลารับรู้อารมณ์ทางอินทรีย์ทั้งหก มิให้ตกอยู่ในอำนาจโลกธรรม ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้สำรวมอินทรีย์ ท่านพระนันทเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการของพระพุทธศาสนาอยู่พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน